นี่ฟองมาแล้ว โดนหลอกอีกไหมเนี่ย อืมไม่โดนหลอกไม่โดนหลอก ตัวนี้โอเคครับ ปลานิลนะครับเป็นลูกปลานิลแสดงว่า น่าจะเป็นฝูงลูกปลานิลนะครับที่อยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็มาทีเดียวเป็นฝูงเข้ามานะครับก็ มีฟองเยอะเนาะประมาณนี้นะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย คือมันกินมานานแล้วอ่ะโอ้โห มันกินมานานแล้วนะครับ มันกินมานานแล้วผมไม่รู้ว่ามันกินเนาะ น่าจะเป็นตัวนี้แหละไอตัวนี้แหละไอตัวนี้แหละไอตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ ไม่ได้โดนปลาหลอกครับเรา ไม่ได้ตัวเขาเองนี่ครับโอ้โห ไซส์นี้ ปลาอะไรเหรอโอ้โห ปลานิลนะตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ หืม เกี่ยว เกี่ยวล่างมาปลาฟาวนะครับแต่ก็โอเคใส่ได้อยู่นะ ปลาฟาวปลาฟาวนะครับ นี่ ปลาฟาวแต่ก็ยังได้ตัวนะครับ นี่ปลานิล นะครับ ไซส์กำลัง น่ารักน่ารักนะครับ นี่ครับ นี่น่าจะเป็นตัวที่ก่อกำเนิดฟองแน่นอนนะครับ โอเคครับไม่โดนปลาหลอกแล้วครับ